สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้จะพามาดูลูกยิงไกลสวยๆนะฮะที่ได้รวบรวมส่งกันเข้ามานะครับเนื่องจากว่าลูกยิงไกลเนี่ยมีจังหวะสวยๆส่งมาเยอะมากนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยทำ20 อันดับครับลูกยิงไกลสุดสวยนะฮะมีของใครบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 20 ครับ ลูกยิงจากเนย์มาร์จูเนียร์ฮะ จังหวะที่เกมรับตัดเกมได้นะครับแล้วแทงทะลุช่องนะฮะจริงๆสังเกตดีๆนะฮะ จะ speed เข้าไปยิงใกล้ๆก็ได้นะครับแต่ว่าตัดสินใจยิงไกลเลยฮะ ขอบคุณคลิปจากคุณลาติฟโนโลโก้นะฮะ สวยมาก อันดับที่ 19 ครับ เป็นจังหวะเล่นกันอยู่นอกกรอบเขตโทษแล้วยิงซัดเข้าไปเลยครับพอลสโคโอ้โหยิงเต็มข้อครับนี่เป็นนักเตะที่ยิงได้รุนแรงหนักหน่วงสะใจอยู่แล้วนะครับไอหัวแดงเพลิง ดูฮะทำชิ่งกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับก่อนที่จะเป็นพอลสโคครับซัดด้วยขวายิงเข้าไปเสียบคานสุดสวยครับ แม่ ไม่ให้ไม่ได้ครับลูกนี้ อันดับที่ 18 ครับ เป็นอดีตนักเตะของแมนยูเหมือนกันนะฮะเดวิดเบคแฮมครับอู้หู ดูวิถีบอลโค้งครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูการโค้ง เบคแฮมเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงได้โค้งสุดๆอยู่แล้วนะครับแล้วลูกแบบนี้เนี่ยเป็นลูกถนัดของเขาเลยครับ อันดับที่ 17 ครับเรายังอยู่ที่นักเตะตำนานอย่างอเลสซานโดเดลเปียโรลูกนี้ครับ ลูกโยนจากแนวรับครับโยนยาวมาแล้วเดลเปียโรนะฮะยิงจังหวะเดียวแบบไม่ต้องจับเลยฮะ ลูกยิงจังหวะเดียวก็ว่ายิงยากแล้วนะแต่ว่าลูกนี้ยิงจากหน้าบริเวณหน้าหัวกะโหลกครับท่านผู้ชมโอ้โหเข้าไปอย่างสุดสวยครับขอบคุณคลิปจากคุณซุปนะฮะ สวยมาก อันดับที่ 16 ครับแหมแถมกันอีกหนึ่งลูกครับเดวิดเบคแฮมครับ เดี๋ยวดูวิถีบอลจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมมันติด knuckle shot ครับเป็นลูกยิงส่ายครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยงงเลย เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะฮะเห็นชัดเจนแล้วว่าส่ายแค่ไหนครับ ดูมุมนี้นะฮะ ดูวิถีบอลที่มันฮุกลงนะฮะท่านผู้ชมดูครับส่ายโอ้โห สวยงาม อันดับที่ 15 ครับ ดูจังหวะนี้ครับเขี่ยมาแล้วซัดเลยด้วยขวาครับโอ้โห อย่างแรงอย่างโค้งนะครับ เลอันโดปาเรเดสครับมิดฟิลด์จากปารีสเซนต์แชร์แมงฮะ ขอบคุณคลิปจากคุณเทพจำลองครับลูกนี้หวดได้อย่างสุดสวยเลย อันดับที่ 14 ครับ เป็นของตำนานเจ้าของลูกยิง banana kick ครับแต่ว่าลูกนี้ยิงแบบค่อยๆย้อยข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามครับท่านผู้ชม แม่จริงๆโรเบโต คาร์ลอสเนี่ยยืน แบ็กซ้ายนะฮะแต่ว่าจังหวะนี้เขามาอยู่ตรงปีกขวานะฮะน่าจะมาทุ่มนะครับแล้วหวดด้วยเท้าซ้ายท่านผู้ชมลูกบอลโค้งย้อยหนีมือผู้รักษาประตูไปอย่างสวยงามครับ แม่สวยจริงครับ อันดับที่ 13 ครับแม่เป็นสุดหล่ออย่างตำนานเดวิดเบคแฮมอีกแล้วครับโอ้โห ดูการโค้งของบอลครับท่านผู้ชมแม่สวยงามจริงๆครับไม่ให้ไม่ได้ฮะ ขอบคุณคลิปจากคุณพาสธีรพัฒน์นะครับ อันดับที่ 12 ครับ เป็นของสุดยอดมิดฟิลด์ห้องเครื่องอย่างเฟงกี้เดยองครับหวดเข้าไปเลยโอ้โห ยิงวอลเล่จากนอกกรอบเขตโทษระยะไกลมากครับท่านผู้ชม แหม กองหลังเคลียร์มาแล้วไม่ขาดครับ เป็นมัทไทเดลิกนะครับเคลียร์ไปแล้วเข้าทางปืนเฟงกี้เดยองครับอดีตเพื่อนร่วมทีม RX ด้วยกันนะฮะ มาดูลูกยิงไกลของกองหลังกันบ้างครับอันดับที่ 11 สกอแดนมุตตาฟีครับ ดูยิงลูกนี้ฮะผ่านไปหมดเลยเกือบครึ่งสนามไม่ให้ไม่ได้ครับ ปราการหลังของปืนใหญ่อาร์เซนอลฮะ ดูครับหวดแล้วออกปั่นก้อยด้วยนะครับผ่านแนวรับไปหมดเลย อันดับที่ 10 ครับลูกยิงจังหวะนี้โอ้โห วอลเล่จาก หน้าหัวกะโหลกครับท่านผู้ชม ดูฮะรอจังหวะบอลเด้งพื้นนิดนึงนะครับเป็นของคาริมเบนเซม่าครับ ดูฮะต่อบอลทำชิงมาแล้วโดนัลดินโญ่ครับแทงมาให้แตะแล้วบอลกระดอนพื้นหวดเข้าไปโอ้โหสวยงาม อันดับที่ 9 ครับจากจังหวะลูกเตะมุมนะฮะนี่ครับโยชัวคิมมิด จับแล้วแต่งนิดนึงครับยิงหวดวอลเล่โอ้โหเข้าสามเหลี่ยมครับมุมนี้ ดูฮะตูมประตูจะรับได้ยังไงฮะ โอ้โห รับบอลจากเปอร์ตีนะฮะแล้วบอลมันกระดอนเด้งขึ้นมาเพื่อให้ วอลเล่ได้อย่างถนัดครับท่านผู้ชมดูฮะ มุมนี้สูบ อันดับที่ 8 ครับอย่าบอกนะว่าจะยิงเลยโอ้โห โคตรไกล คือประตูก็ไม่ได้ออกมาเยอะนะฮะแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงได้หนักหน่วงอยู่แล้วครับระยะแบบนี้ ยิงได้ขนาดนี้สุดยอดครับท่านผู้ชม โอ้โหดูมุมนี้ครับเหมือนประตูออกไปไกลเหมือนกันนะแต่ว่าถอยออกมาไม่ทันครับท่านผู้ชมโอ้โหคนยิงก็ฉลาดครับ อันดับที่ 7 โอ้โหเลี้ยงบอลอย่าบอกเลยว่ายิงไกลอีกแล้ว ประตูยืนมองครับท่านผู้ชม โอ้โหขอบคุณคลิปจากคุณหมอกครับ ดูฮะแต่งแล้วยิงหวดเลยครับ เท้าซ้ายของเปาโลดิบาล่าครับสุดยอด อันดับที่ 6 โอ้โหเคลียร์มาแล้วเข้าทางปืนครับหวดได้ซ้ายสวนเข้าไปเลยโอ้โห โคตรไกล สุดสวยครับพอปอกบา โอ้โหดูครับแต่ละลูกส่งมาโคตรสวย อันดับที่ 5 โอ้โหเป็นสุดหล่อเดวิดเบคแฮมอีกแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ยิงหลังเท้าครับออกแนวปั่นก้อยฮะโอ้โหเสียบคานเสียบสามเหลี่ยมไปอย่างสวยงามครับ สะใจจริงๆครับดูฮะโอ้ยิงด้วยหลังเท้าครับท่านผู้ชมสุดแรงเกิด อันดับที่ 4 เป็นของสุดยอดกัปตันทีมของหงแดงลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเคลียร์มาแล้วเข้าทางปืนเฮนโดครับท่านผู้ชมยิงหวดสวนทางเข้าไปเลยออกปันก้อยด้วยสวยงามครับ อันดับที่ 3ผู้รักษาประตูทุบออกมาครับแต่หารู้ไหมว่าเนย์มาร์ถือสองควงอยู่ตรงนั้นครับ ยิงหวดแบบควงๆนะฮะเหมือนซองควงโอ้สวยงามครับท่านผู้ชม ผู้รักษาประตูเนี่ยได้แต่งงฮะทุบออกไปแล้วโดนหวดยิงสวนมาแบบนี้ครับแสกหน้าตุ้มโอ้โห อย่าว่าแต่ยกมือเลยฮะมองทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ สวยงามครับขอบคุณคลิปจากคุณสเวนยิงคมนะครับ อันดับที่ 2 ครับเขี่ยออกมาแบบนี้ก็เข้าทางปืนสิครับพี่ <laughs> เมียแลมปานิสครับยิงหวดด้วยซ้ายลูกบอลโค้งสวยงามแล้วก็พุ่งมุดตอนท้ายด้วยท่านผู้ชม ยังสวยนะฮะยิงยากมากนะฮะแบบนี้ โอ้โหดูมุมนี้ครับหวดด้วยเท้าซ้ายครับแล้วลูกบอลมันมุดตอนท้ายด้วยครับผู้รักษาประตูรับลำบาก แล้วก็มาถึงอันดับที่1ฮะลูกยิงไกลที่สวยที่สุดที่ผมจัดให้คลิปนี้ครับท่านผู้ชมดูว่าโอ้โห ขอบคุณคลิปจากคุณต้นครับ รูเบนเนเวสครับ โอ้โหดูว่ายิงสวนไปแล้วโค้งอย่างสวย ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคลิปที่ส่งมานะฮะทั้งที่ติด20 อันดับในคลิปนี้แล้วก็ทั้งที่ส่งมาแล้วอาจจะไม่ได้ลงในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ